มาถึงแล้วงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมระดับภูมิภาคมาถึงแล้วที่นี่จังหวัดขอนแก่นตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาแก้หนี้สินทั้งในภาคเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชนเพื่อต้องการลดภาระเกษตรกรด้วยการพักหนี้เกษตรกรรวมถึงมาตรการช่วยประคองภาระหนี้สินสำหรับประชาชนครอบคลุมถึงผู้ประกอบการรัฐวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME กระทรวงยุติธรรมนำโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงความรู้ด้านกฎหมายและยังสร้างวินัยทางการเงินพร้อมเปิดโอกาสให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้ร่วมพูดคุยแก้ปัญหาหนี้สินที่มีอยู่ที่งานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมในวันที่ 31 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 ณ โรงแรมอวินีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นลูกหนี้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้มาร่วมกันไกล่เกลี่ยเพื่อไม่ให้ถูกยึดทรัพย์หรือถูกบังคับคดีหรือไม่ถูกขายทอดตลาดพบกันในวันที่ 31 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.พบกับหลากหลายสถาบันการเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.และหน่วยงานต่างๆภายในงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมระดับภูมิภาคทั้งก่อนฟ้องและหลังศาลมีคำพิพากษาอย่าลืมวันที่ 31 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 นี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มาพบกันที่โรงแรมอเวนีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่น